สกอตต์ บีแวน อายุ 42 ปี ซ่อมแซมบ้านให้กับน้องสาวของเขา เดโบรา ฟิลลิปส์ หลังจากที่เธอเพิ่งซื้อบ้านในเมืองเบอร์มิงแฮม เขตเวสต์มิดแลนด์ในประเทศอังกฤษ อย่างไรก็ตาม บ้านหลังนี้ถูกปล่อยทิ้งว่างมา 4 ปีแล้ว มีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงก่อนย้ายเข้า นั่นเป็นสาเหตุที่สกอตจะต้องมาช่วยน้องสาวของเขา โดยไม่คาดคิดในระหว่างกระบวนการปรับปรุงบ้าน ทั้งสองคนได้ค้นพบสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งแหละครับ เมื่อสกอตพังเตาผิงเก่า เพื่อซ่อมแซม เขาแปลกใจมากที่เห็นพัสดุลับอยู่ข้างใน ราวกับว่ามีคนจงใจซ่อนมันเอาไว้ เมื่อเปิดตรวจสอบข้างในก็พบสำเนาหนังสือพิมพ์เบอร์มิงแฮม อีฟนิ่งเมลเก่าหลายฉบับ ย้อนหลังไปเมื่อปี 1969 พร้อมด้วยรูปถ่ายเก่าของนางเอเทลไลท์เจ้าของบ้านคนก่อน หลังจากนั้นก็ยังพบพัสดุชิ้นที่ 2 ภายในเตาผิงที่สร้างขึ้นเมื่อ 34 ปีที่แล้ว ด้านในมีจดหมายที่มีเนื้อหาลึกซึ้งและซาบซึ้งอย่างยิ่งทำให้พวกเขาถึงกับหลั่งน้ำตา ถึงใครบางคน เราขอให้คุณมีความสุขและโชคดีในขณะที่ได้อยู่ในบ้านหลังใหม่นี้ เรามาที่นี่เมื่อปลายเดือนพฤษภาคม 1967 จากนั้นก็สร้างบ้านและรู้สึกพึงพอใจกับมันมาก เราหวังว่าคุณจะสนุกกับบ้านและสวน เตาผิงเดิมสร้างขึ้นเมื่อปี 1969 แต่เราสร้างขึ้นใหม่อีกครั้งในเดือนสิงหาคม 1988 เราคิดว่าเมื่อคุณมาที่นี่ คุณอาจจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และพบจดหมายฉบับนี้ โชคดีนะ นี่คือเนื้อหาในจดหมายที่ระบุเอาไว้นะครับ สกอตเล่าหลังจากที่พบจดหมายฉบับดังกล่าวกับเจ้าของบ้านคนก่อนว่า ผมคิดว่าเป็นการกระทำที่น่ารักจริงๆ เป็นสิ่งที่ขาดหายไปในโลกนี้ คิดถึงคนอื่นๆ ผมรู้สึกขอบคุณมาก พวกเราสนุกกับการค้นพบสิ่งต่างๆ ที่สูญหายหรือถูกเก็บรักษาไว้ ในขณะเดียวกันเดโบราก็รู้สึกประทับใจพอๆกัน เมื่อได้อ่านจดหมายฉบับนี้ เธอเป็นโรคหลอดเลือดโป่งพองในสมอง จึงตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้เพื่ออาศัยอยู่ให้ใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้น สกอตเสริมด้วยว่าเดโบราคาดหวังว่าการย้ายที่มาอยู่ในครั้งนี้ เธอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่และก็มีความสุขกับมันมากขึ้น หวังว่าเดโบราจะพบกับความสุขความปลอดภัย และความพึงพอใจเช่นเดียวกันกับเจ้าของบ้านคนก่อนนี้ ทั้งนี้หลังจากที่ค้นพบสิ่งที่น่าสนใจนี้ พวกเขาทั้งสองคนได้ตัดสินใจติดต่อลูกๆของเจ้าของคนก่อน เพื่อส่งรูปถ่ายของเธอคืนให้พวกเขา นอกจากนี้สกอตยังแนะนำให้น้องสาวทำแบบเดียวกับคุณแอร์เทนไลท์เพื่อให้เจ้าของบ้านหลังนี้ คนต่อไปได้สัมผัสเรื่องราวที่น่ารักและหวานชื่นแบบเดียวกับพวกเขา